ทุกคนมองจากมุมนี้ไปบอกเลยว่า สวยมากนะครับผมนะได้มาดูตรงนี้ตรงหลอกบัวนะครับเดี๋ยวผมซุนจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะแบบ แบบ วี ไอ พี เลยนะ วี ไอ พี นี่ทุกคนสวยมาก หนึ่งเดียวนะครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดๆเลยครับเมื่อนี้ได้มาชมความงดงามนะครับความสวยงามของงานแห่เทียนพรรษานะครับที่ Ubon Ratchathani นะครับผมนะตรงนี้ก็คือ ทุ่งศรีเมืองนะครับ Ubon Ratchathani กลางเมืองเลยทุกคน สวยมากครับผม งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับผมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับสองวันนะครับผม งานมีแค่สองวันนะแต่ปกติเขาจัดแค่วันเดียวนะครับ นะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวิจิตรห้าภาค
คือปีนี้พิเศษนะครับผมนะสองวัน
at Ubon Ratchathani
สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กายอยู่ที่ อ่าทุ่งศรีเมืองนะครับผมนะที่ Ubon Ratchathani นะครับผมตอนกลางคืนนะครับ งานแห่เทียนพรรษานะครับตรงนี้ก็จะมี อ่าเขาแสดงไฟแสงสีนะครับดูครับผม สวยมากคนเยอะจริงๆนะครับวันนี้คนน่ามาจะมาน่าจะมาหลายหมื่นนะครับผม ไม่มีแต่อ่าคนไทยอย่างนี้ทุกคนนะคนบ้านคนบ้านบ่าวศูนย์ก็มานะครับผมนะ ได้เห็นรถที่เขาอ่าขับมากันนะทุกคน นะชาวต่างชาติก็มีนะทุกคน แล้วก็หลายๆจังหวัดนะครับผมนะที่มาเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เขาแสดงไฟ ไฟแสงสีนะครับ คือทุกคนคนคนเยอะมากครับเอาจริงคนเยอะมากๆคนน่าจะมาหลายหมื่นนะ ไม่แน่อาจจะถึงแสนก็ได้นะครับ ไปไอ้ว่าศูนย์ก็จะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศนะครับยามค่ำคืนนะครับผม ของอ่า อ่างานแห่เทียนพรรษานะครับผมที่ ที่อ่า ทุ่งศรีเมืองนะครับมาชมกันใกล้ๆนะครับผมนะ สุดยอดครับผมสุดยอดจริงๆ แล้วก็จะพาทุกคนอ่าชมบรรยากาศโดยรวมนะครับด้านในนะครับของทุ่งศรีเมืองนะครับผมแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นด้านนอกนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผมว่าจะมีคนเยอะไหมนะครับผม ไปเดี๋ยวเดินไปข้างหน้ากันทุกคน คือทุกคนคนเยอะมากนะครับตรงอ่าทุ่งศรีเมืองอ่ะทุกคน คนน่าจะเต็มวันนี้นะครับผมอันนี้เวลา ทุ่มครึ่งนะครับ นี่เวลาทุ่มครึ่งนะครับผมคนเยอะมากนะครับ ชาวต่างชาติก็มีนะครับผมนะแล้วก็คนไทยเยอะมากๆคนไทยเยอะที่สุดแล้วนะครับงานนี้นะครับผมหลายๆจังหวัดนะครับ นะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับก็จะมีการปรับไฟนะครับผมนะ ตามอ่าตามหญ้านะครับนี่แบบนี้เราก็จะเอาไฟมาประดับนะครับเหมือนสนามหลวงเลยนะครับผมนะ สวยเหมือนสนามหลวงเลย แต่คนเยอะกว่าสนามหลวงนะครับ <laughs> คนเยอะกว่าเอาจริง นะครับดูตรง โอ้ทุกคนดู ยิ่งใหญ่อลังการครับผมเขาอ่าปรับไฟนะครับ อ๋อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกครั้งหนึ่งที่ได้มาเที่ยวงานไอ้แห่เทียนพรรษา Ubon Ratchathani พี่น้องนะประทับใจมากๆเลยนะครับอันนี้พูดจริงๆเลยประทับใจมากแล้วครับผม คนเยอะนะมาเห็นคนเยอะมากแล้วตรงนี้เขา มุงถ่ายอะไรกันเยอะมากๆโอ้หลอกบัว ว้าว ว้าวทุกคนงามมาก
อยู่ตรงดอกบัวเนี่ยตา ตรงดอกบัว
สวยมากครับผม โอ้โห วันนี้ คนภาคอีสานน่าจะมา กันเยอะมากนะครับผมนะ ไม่มีแค่คนอุบลแน่นอนนะทุกคนนะ หลายๆ หลายๆจังหวัดใกล้ๆเคียงนี่น่าจะแบบ มาจองที่พักกันเต็มเลย เพราะว่าศูนย์เห็นรถมาบอกเลยว่า อ่า ตัวเมือง อ่า อุบลราชธานีรถติดมากๆนะครับผม แล้วก็ อ่า โรงแรมห้องพักต่างๆนะครับ ไม่มีเต็มเต็มหมดนะครับผม นั่นนะครับ หนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะครับผม เพราะว่ามีแต่ที่นี้ที่เดียวนะครับผมนะ ที่จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการนะครับผม ถ้าว่า พูดถึงแห่เทียนพรรษานี่ก็ต้องอุบลราชธานี คือ number one และหนึ่งเดียวนะครับผม อ่า สุดๆครับผม แล้วศูนย์ก็จะเดิน อ่า ล้อมหลอกบัวนะครับ อ้อมหลอกบัว ชาวต่างชาติก็เห็นนะทุกคนเห็นมาเยอะเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เป็นประตู นะครับ ทางเข้านะครับผมนะ แล้วก็จะทำแบบนี้สวยเลย ประดับไฟ สีสวยมากนะครับ เขาก็จะมีการเป่า เป่าฟองสบู่กันนะครับผมนะ ทุกคนมองจากมุมนี้ไปบอกเลยว่า สวยมากนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ตรงหลอกบัวนะครับ เดี๋ยวผมซุนจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ แบบ แบบ วี ไอ พี เลยนะ วี ไอ พี นี่ทุกคนสวยมาก หนึ่งเดียวนะครับ ป๊าดพี่น้องเอ้ย <laughs> สุดๆเลยครับเมื่อนี้ได้มาชมความงดงามนะครับความสวยงามของงานแห่เทียนพรรษานะครับที่ Ubon Ratchathani นะครับผมนะตรงนี้ก็คือ ทุ่งศรีเมืองนะครับ Ubon Ratchathani กลางเมืองเลยทุกคน สวยมากครับผม งานก็เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับผมยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับสองวันนะครับผม งานมีแค่สองวันนะแต่ปกติเขาจัดแค่วันเดียวนะครับ นะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานวิจิตรห้าภาค
คือปีนี้พิเศษนะครับผมนะสองวัน
at Ubon Ratchathani แสงสีแห่งศรัทธา จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลาสิบแปดนาฬิกาถึงยี่สิบสี่
แต่ว่าไฟที่เขาแสดงนี่น่าจะ
นาฬิกา
มีหลายวันนะครับผมนะ
ณจังหวัด Ubon Ratchathani
ไฟที่เขาแสดงความ
กับปรากฏการณ์แสงสีเสียงจิตร
ความวิจิตรความงดงามนะครับผมนะ
นำเสนอแนวคิดแสงสีแห่งศรัทธา Shimmering of Faith ซึ่งงานนี้จัดโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท
พี่น้องเอ้ย บอกเลยว่างามแห้งพี่น้อง
ได้เนรมิตสีสันแห่งเมืองอุบล
งามแห้งงามจริง
ด้วยเทคนิคสมัยใหม่หลากหลายมิติ ที่จะมาเติมเต็มประสบการณ์การท่องเที่ยวยามค่ำคืนอันอัศจรรย์
เดี๋ยวคลิปหน้าซูนจะถ่าย
กับความอลังการทั้งเจ็ดพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของจังหวัด
ข้างนอกนะครับข้างนอกก็จะมีเอ่อ
Ubon Ratchathani
เทียนนะคือขบวน
ในสิบห้าจุดการแสดงได้แก่
ขบวนรูปเทียน
ทุ่งศรีเมืองศาลหลักเมือง Ubon Ratchathani พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ Ubon Ratchathani
พญานาคหรือว่าพุทธรูปนะครับผมนะ เทียนพรรษานะทุกคนนะ แต่คลิปนี้จะถ่าย
วัดสุปัฏนารามวรวิหาร
บรรยากาศด้านในนะคือความถ่ายความวิจิตรความสวยงามนะครับผมนะที่เขาประดับ
หอไตรกลางน้ำวัดทุ่งศรีเมือง วัดบูรพาราม
นะครับผม
และวัดมหาวนารามค่ะ
อยู่ด้านในของทุ่งศรีเมืองนะครับ
Welcome for all distinguished guests, ladies and gentlemen.
เพราะว่าคนก็ให้ความสนใจอย่างมากเลยทุกคน
Visit the dancing light at the event of which is five regions at Ubon Ratchathani.
นี่คือต้นไม้ นะครับผมโอ้โห
The light of faith conveying the identity of beauty in important historical place of Ubon Ratchathani
ไปเราเดินไปใกล้ๆ
from thirteenth until twenty-first July twenty twenty-four, consisting of modern light, color, and sound technique, including light up, projection, mapping, and cultural performances that reflect the beauty of the way of life, local wisdom and tradition of Ubon Ratchathani Province in seven coordinate and fifteen performance points such as ทุ่งศรีเมือง
สวยมาก ครับผม
The Pillar City Shrine,
นี่คือจุด
Ubon Ratchathani National Museum, สุพัฒนารามวรวิหาร Temple
อ่า อ่าที่ว่าจุดตรงกลางของต้นทุ่งศรีเมืองก็ว่าได้นะครับผม
ทุ่งศรีเมือง Temple ไตรกลางน้ำ Tower บูรพาราม Temple and also Mahavanaram Temple. Let's enjoy and let's amazing. This is Ubon Ratchathani.
ครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ Ubon Ratchathani นะครับ ว้าวพี่น้อง ได้มาฮอดได้มาถึงได้พี่น้องเอ้ย สวยงามจริงๆ นะครับผู้คนเยอะนะครับเดี๋ยวถ่ายคนให้ทุกคนได้ดูนะครับ ต่างคนต่างถ่ายนะครับวันนี้ ถ้าวันนี้มีอ่ามานี่ไม่ถ่ายรูปนี่คือ เหมือนไม่ได้มานะครับผมนะต้องถ่ายรูป อ่าไปอวดเพื่อนนะครับ นี่ครับความวิจิตรความสวยงามนะครับผมโอ้โห เดี๋ยว ซูมให้ดูใกล้ๆ ไปทุกคนออกไปดีกว่านะครับ ตรงนี้ เป็นคลองน้ำนะครับผมนะมันจะมีน้ำขังอยู่ เมื่อกี้เนี่ย <laughs> มาทุกคน คลิปนี้ก็ศูนย์ได้พาทุกคนมาชมนะครับบรรยากาศด้านในของอ่าทุ่งศรีเมืองนะครับ Ubon Ratchathani นะครับงานแห่เทียนพรรษานะครับเป็นงานที่ อ่ามีชื่อเสียงนะครับระดับประเทศนะครับ นะครับผมนะเป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งของประเทศไทยก็ได้ก็ว่าได้นะครับอยู่ภาคอีสาน จังหวัด Ubon Ratchathani นะครับผมนะ อ่าทุกคน อ่าแล้วทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ